สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไปไหนไม่ได้ ก็ทำคลิปในบ้านนี่แหละครับ มะยงชิดก็มี อยู่4ต้น ออกดอกช่วงธันวาคมถึงมกราคมในช่วงออกดอก ขอให้รากจากต้นเดินได้ ดูแลก็ง่ายมาก บำรุงรักษาด้วยน้ำ ด้วยปุ๋ย และตัดแต่งกิ่ง หลังจากให้ผลผลิต เท่านั้นก็คงพอ การดูแลพืชผลที่อยู่ในบ้าน แน่นอนจะต้องใส่ใจประคบประหงมเป็นพิเศษ จนบางทีพืชอาจสำลักอาหารไปนั่นแหละ ศัตรูที่สำคัญตอนนี้เป็นกระรอกกระแต จะแอบมาแย่งกินผลสุกแบบนี้ พอผลเริ่มมีสีเหลือง มันจะมาเริ่มกัดกินทีละลูกสองลูก เราก็ต้องชิงเก็บก่อน ทั้งที่รสยังอมเปรี้ยวมากอยู่ ในสวนที่ปลูกหลายต้น คงไม่มีปัญหา เพราะมีผลมาก มันสามารถเลือกกิน จนเราเก็บผลผลิตทันเวลา แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่มีความท้าทายสำหรับชาวเกษตรกรนะครับ ต้องหากับดักมาดักไว้ แต่มันก็ยังไม่หลงกล คงใช้อุปกรณ์ที่มีเสียงดังๆเวลามันผ่านเข้ามาแทนมั้ง ต้นแรกนี้จะดูอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ เพราะดินถมข้างล่างเป็นดินร่วน ปลูกบนท่อและมีต้นไม้ประดับอยู่ใต้ต้น พลอยโดนน้ำไปด้วยกันอย่างสม่ำเสมอ ดอกออกปีละ 5-6 ครั้งเนี่ย ผลผลิตต้นนี้เมื่อหักกระรอกกระแตกินแล้วก็ยังคงเหลือ 20 ลูกพอได้กิน สำหรับต้นที่2 ปีก่อนออกลูกดกมาก ปีนี้บำรุงเต็มที่ กะจะให้มันดกกว่าเดิม แต่มันก็ล้มตอนโมดุลเข้า ลืมตัดซะเยอะ เหลือบางส่วน เสียดายมากต้องรอปีหน้า ต้นนี้ปลูกตอนต้นใหญ่อายุมากแล้ว กิ่งก้านเริ่มแก่ ออกดอกใบยาก ต้องเริ่มต้นลองบำรุงรากอีกปี ต้นที่3 ปลูกในท่อ มันไม่ค่อยสมบูรณ์ บำรุงปุ๋ยน้ำไม่ค่อยเต็มที่ ออกดอกแต่ไม่ค่อยติดผล อนาคตน่าจะบริจาคให้เพื่อนได้ ต้นนี้เคยปลูกลงดินน้ำขัง เพราะข้างล่างเป็นดินเหนียวอุ้มน้ำ ต้องแก้ปัญหาโดยการขุดยกขึ้นปลูกใส่ท่อ จึงเดินต่อไปได้ มะยงชิดต้นที่ 4 ปลูกบนดิน ปลูกในที่ลุ่ม น้ำขังในหน้าฝน มีต้นไม้อื่นประกบ ไม่ค่อยติดผลมาก ถึงติดช่วงนี้ก็จะโดนกระรอกกระแตแย่งกินอีกตามเคย เรื่องที่จะต้องศึกษาเร่งด่วนคงเป็นเรื่องการที่ให้ดอกจับและเกิดผล ต้นที่ 5 เป็นต้นมะปรางหวาน มีลักษณะคล้ายมะยงชิด แรกๆปลูกได้2 เดือนต้นก็ล้ม ดีที่มันไม่ตาย ปีนี้ออกดอกทำท่าจะติดผล หวานตั้งแต่ผลเขียวๆ ใบจะเล็กเรียวเล็กกว่ามะยงชิด ในบ้านควรมีปลูกไว้ทั้งสองชนิด ทั้งมะยงชิดและมะปรางหวาน เพื่อจะได้ลิ้มรสชาติเปรียบเทียบกัน สำหรับต้นสังกรณีให้ท่านหาสรรพคุณเอานะครับ เคล็ดลับในการปลูกมะยงชิด ควรดูสภาพดิน ปลูกแบบธรรมดาธรรมดาอย่าให้น้ำขัง บางทีดินมันอุ้มน้ำ รากก็จะเน่า ยกดินหรือจะให้ดีก็ปลูกใส่ท่อเลย ใส่ปุ๋ยและให้น้ำสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าต้นมะยงชิดเติบโตแน่นอนครับ ไหนๆก็ออกคลิปบ่อย ยังไม่ต้องแชร์นะครับ ขอแค่กดไลค์กดติดตามก็พอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ